สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมดในหน้าสังหาออนไลน์แล้วนะคะ ถ้าท่านกำลังมองหาที่ดินแปลงสวยๆใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยวังนองนะคะ แปลงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ค่ะ ที่ดินจะมี ขนาดกว้างแต่ละแปลงจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสาม เมตรค่ะ ด้านลึกก็คือ สามสิบเก้า เมตรนะคะ เนื้อที่แปลง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางวา ค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต นะคะ มีเพื่อนบ้านแล้วไฟฟ้าประปาเข้าถึงนะคะ ด้านหลังก็ติดถนนอีก การเดินทางจากที่ดินแปลงนี้นะคะ ไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยวังนองก็ไม่เกิน ห้า นาทีค่ะ ราคาขายขายต่อแปลงก็คือ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ที่ดินสองแปลงค่ะ ยกแปลง สองล้านห้าแสน บาทค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ทักมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ เก้า หก หนึ่ง เก้า นะคะ หรือติดตามเพจมดอสังหาออนไลน์ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ